เดี๋ยวว่า บรรยากาศเป็นจะรับแซ่บ
สวัสดีวันเสาร์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะคะ เราเพิ่งเลิกงาน วันนี้ได้ทำ OT นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูต้น ดอกซากุระนะคะ แถวเราเพิ่งจะเริ่มบานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้เป็นต้นดอกบ๊วย เพิ่งจะแตก ออกมา นี่ ต้นนี้นะคะ กำลังจะ แตกดอกออกมา เดี๋ยว เราให้มาดู ในช่วงก่อนบานนะคะ แล้วเดี๋ยวพอตอนที่ เขาเริ่มบานแล้ว เราก็จะพามาดูอีกรอบนึงนะคะ เราจะให้มาดูก่อน บริเวณแถวนี้ก็อยู่ใกล้ๆโรงงานเลยค่ะ ข้างๆโรงงานเราเลย เป็นทางที่เราเคย ถ่ายให้ดูตอนที่เราปั่นจักรยานไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นทางนี้แหละค่ะ ทางเดียวกัน ในตอนนี้นะคะ ดอกซากุระ อย่างแถวภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โซนปูซาน กวางจูใต้ แล้วก็แทกู ตอนนี้ดอกซากุระก็ บานเต็มที่แล้วนะคะ เห็นเพื่อนถ่ายรูปลง Facebook คือแบบ สวยมากเลยค่ะ แต่เรา ก็ทางฝั่งเราอยู่ทางภาคเหนือใช่ไหมคะ ในพยากรณ์อากาศเห็นบอกว่าน่าจะเป็นประมาณต้นเดือนเมษายนนะคะ ที่ดอกซากุระ จะเริ่มบานค่ะ ต้นซากุระที่เราจะพาไปดูวันนี้นะคะ จะอยู่ ตรงบริเวณสวนผักนะคะ ของ แต่มันอยู่ริมถนนเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ไปดู จะพาไปดูนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมต้นตรงนี้ค่ะ จากโรงงานมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ กำลังเริ่มบานเลยค่ะ นี่ นะคะ กำลังเริ่มบาน แต่ยังบานไม่เต็มที่ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วแต่ต้นมัน อย่างต้นนี้ดอกเป็นสีขาว ดอกสวยๆ แค่นี้นะคะ มองไม่เห็นหรอก <laughs> ค่ะ ตรงนี้ก็สวยแล้ว นะคะ สวยมากเลย เดี๋ยว รอบานเต็มที่เราจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ต้นนี้ต้นอื่นๆ เพราะว่า <laughs> มันจะได้ปุ๋ยดีนะคะ พี่เขาบอก ตรงนี้เป็นส้วมหลุมนะคะ ส้วมหลุมของสวนผักที่นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็จะมี กลิ่นนิดหน่อยนะคะ <laughs> เราก็พาทุกคนมาดูดอกไม้ ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอไว้ ดอกบานแบบเต็มที่ ดอกซากุระมาแบบเต็มที่ เราก็จะพามาดูอีกรอบนึงนะคะ ก็ เราจะพาปั่นจักรยานดู รอบถนนนะคะ เพราะว่า มันจะมีต้นดอกซากุระอยู่ตรงถนนใหญ่นะคะ เดี๋ยวรอถ้ามันบานเต็มที่เราจะพาปั่นจักรยานไปดูนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรือ ไม่ค่อยได้ทำคลิปพาเที่ยว ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอ ดูสถานการณ์โควิดก่อนนะคะว่า ดีขึ้นไหม ยอดผู้ป่วยน้อยลงไหม เราก็จะ พาออกไปข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามสถานการณ์โควิดก่อนนะคะว่า จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา จะพาออกไป เที่ยวเล่นข้างนอกกันนะคะ ก็ ไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อันยอง <laughs>